สามก๊กฉบับคนขายชาติโดยเรืองวิทยาคมตอนที่ 8 ปราบศึกโจรโพกผ้าเหลือง เล่าปี่รับคำสั่งของรองแม่ทัพฮองฮูสงแล้วจึงยกทหารเดินทางกลับเมืองจงกงเพื่อบรรลุเข็มมุ่งทางทหารในการตีสกัดไม่ให้ทัพเตียวโป้เตียวเหลียงบรรจบทัพกับเตียวก๊กได้สำเร็จ เล่าปี่เคลื่อนทัพมาถึงกลางทางสวนกับคณะของข้าหลวง ซึ่งคุมคนโทษขังกรงใส่เกวียนมาด้วย เล่าปี่คุ้นหน้านักสั่งให้หยุดมาแล้วลงไปดู เห็นแม่ทัพใหญ่โลติดถูกจำขังอยู่ในกรงเกิดความสงสัยจึงไต่ถามความกับโลติด โลติดแจ้งแก่เล่าปี่ว่าเราล้อมเตียวก๊กไว้ใกล้จะแตกอยู่แล้วเตียวก๊กมีความรู้เป็นอันมากจะเอาโดยเร็วอย่างไม่ได้พระเจ้าเลนเต้จึงให้จูฮงชาววังมาสืบข่าวราชการจูฮงจะเอาของกำนันสินบนแก่เราเราจึงว่าในกองทัพนี้ก็ขาดเสบียงอยู่เราจะมีสิ่งใดให้สินบนเล่าจูฮงโกรธกลับไปทูลกล่าวโทษว่าเรานี้ไม่ได้มีใจรบพุ่งราชการจึงเนิ่นช้าอยู่พระเจ้าเลนเต้จึงให้ตังโต๊ะมาเป็นนายทัพแทนเราแล้วให้จำเราใส่กรงส่งไปเมืองหลวง ความที่โลติดแจ้งแก่เล่าปี่นี้แสดงให้เห็นถึงระบบราชการในแผ่นดินพระเจ้าเลนเต้ได้อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าแม้ขนาดคนระดับแม่ทัพใหญ่อยู่หน้าศึกมีอาญาสิทธิ์ฆ่าคนได้ทั้งกองทัพก็มีเสบียงไม่พอเพียงก็ยังถูกเรียกเอาสินบน สามก๊กฉบับภาษาจีนว่าจูฮงนั้นมาจากกรมขันทีจูฮงจึงเป็นลูกน้องของสิบขันทีใช้มาทำการและสำหรับสิบขันทีแล้วไม่รู้สึกผิดปกติใดๆในการส่งคนไปเรียกเอาสินบนจากขุนนางทุกๆฝ่ายในแผ่นดินเพราะเข้าใจเอาเองว่าขุนนางทั้งปวงมีความชั่วช้าเลวทรามเหมือนกับตัวเมื่อได้รับตำแหน่งใดๆแล้วก็จะต้องแสวงหาประโยชน์ทั้งในรูปของการฉ้อราษฎร์และในรูปของการบังหลวงดังนั้นแม้ว่าโลติดจะเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ถือรับสั่งไปปราบจลาจลก็ยังถูกสิบขันทีมองว่ายิ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ก็ยิ่งได้ผลประโยชน์มากเมื่อโลติดไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้เป็นสินบนจึงเป็นเรื่องร้ายแรงท้าทายอำนาจสิบขันทีอย่างหนึ่งและเข้าใจไปว่าได้รับผลประโยชน์เป็นจำนวนมากจากการศึกแล้วไม่แบ่งปันอีกอย่างหนึ่งเหตุนี้โลติดจึงต้องถูกสิบขันทีกราบทูลให้พระเจ้าเลนเต้ถอดออกจากตำแหน่งกลายเป็นคนโทษ แต่ข้อที่ว่าจูฮงโกรธไปทูลกล่าวโทษนั้นเป็นความเข้าใจผิดของโลติดเพราะตัวการใหญ่เป็นสิบขันทีจูฮงเป็นแต่เพียงตัวโหมโรงเท่านั้น วิธีการเรียกสินบนจากขุนนางตามหัวเมืองต่างๆสรุปได้เป็น3วิธีคือการส่งผู้แทนไปตรวจการหรือสืบข่าวราชการอย่างหนึ่ง การออกไปตรวจเยี่ยมเองอย่างหนึ่งและการส่งเจ้าหน้าที่ตรวจเงินแผ่นดินออกไปตรวจอีกอย่างหนึ่ง เป็นที่รู้กันทั่วไปอย่างดียิ่งในบรรดาข้าราชการในหัวเมืองว่าเมื่อใดที่มีเหตุการณ์ตรวจการตรวจเยี่ยมหรือตรวจเงินแผ่นดินเกิดขึ้นณที่ใดแล้วย่อมหมายความว่าจะต้องจัดเงินส่วยสินบนหากจัดให้แต่น้อยทุกอย่างก็เสมอตัวหากจัดให้ถึงขนาดผลการตรวจก็จะถูกรายงานไปเป็นความดีความชอบและเสนอปูนบำเหน็จหรือเลื่อนชั้นหากไม่จัดให้ตามธรรมเนียมก็จะถูกถอดออกจากตำแหน่งถูกย้ายหรือต้องโทษดีร้ายก็อาจมีโทษถึงประหาร บางครั้งไม่เพียงเรียกเอาส่วยสินบนเท่านั้นยังเรียกเอาสินล่างด้วยซึ่งก่อความทุกข์ร้อนอย่างหนักแก่ข้าราชการในหัวเมืองเพราะต้องยอมเสียลูกสาวหรือเมียน้อยหรือสาวใช้คนโปรดยกให้เป็นสินล่าง เตียวหุยได้ยินคำโลติดแล้วก็โกรธเลือดขึ้นหน้าชักดาบจะฆ่าผู้คุมเพื่อถอดโลติดออกจากกรงเล่าปี่ได้ห้ามไว้เพราะเป็นข้อรับสั่ง เมื่อเป็นเช่นนี้กวนอูจึงได้เสนอต่อพี่น้องทั้งสองว่าเมื่อโลติดเป็นคนโทษไปซะแล้วจะไปเมืองจงกงตามเดิมพึ่งตั๋งโต๊ะก็ป่วยการควรเดินทางกลับเมืองตุ้นก้วนจะดีกว่า เล่าปี่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกวนอูสามพี่น้องแห่งสวนท้อจึงนำทหารเปลี่ยนเส้นทางโฉมหน้าไปเมืองตุ้นก้วน เดินทางได้2 วันได้ยินเสียงม้าล่อค้องกลองและเสียงโห่ร้องดังสนั่นมาแต่ไกล เล่าปี่กวนอูเตียวหุยจึงขึ้นม้าพากันไปบนเนินเขาเห็นธงสำคัญประจำตัวแม่ทัพแล้วก็รู้ว่าทัพตั๋งโต๊ะถูกทัพเตียวก๊กตีแตกพ่ายมาจึงนำทหารลงไปช่วยรบ ทัพของเตียวก๊กคิดว่าต้องกลเพราะไม่รู้กำลังศึกมากน้อยจึงแตกหนีไป ตั๋งโต๊ะกลับเข้าค่ายแล้วให้หาเล่าปี่กวนอูเตียวหุยมาสอบถามว่าเป็นทหารในสังกัดของใครและมีตำแหน่งแหล่งที่อย่างไร เล่าปี่จึงบอกว่าไม่ได้เป็นขุนนางไม่มีตำแหน่งแหล่งที่ประการใด ตั๋งโต๊ะฟังแล้วก็แสดงกิริยาดูหมิ่นเอากับสามพี่น้องไม่ได้แสดงความขอบใจหรือยินดีที่เล่าปี่ได้ช่วยเหลือตีข้าศึก สามพี่น้องจึงลาออกมาแต่เตียวหุยเป็นคนเจ้าโทสะเห็นกิริยาท่าทีของตั๋งโต๊ะเช่นนี้ก็โกรธจะเข้าไปฆ่าตั๋งโต๊ะเสียเล่าปี่เขาห้ามไว้แล้วพร้อมใจกันยกทหารกลับไปหาจูฮีณเมืองเองฉวนอีกครั้งหนึ่งเล่าเรื่องราวข้อราชการให้จูฮีฟังทั้งสิ้น จูฮีฟังความและบอกเล่าปี่ว่าตั๋งโต๊ะนั้นบ้านอยู่เมืองหลวงได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางที่เจ้าเมืองห่อตัง เป็นคนไม่รู้การหนักเบามีแต่ถือตัวซึ่งท่านจะอยู่ด้วยนั้นหาประโยชน์ไม่ได้ แล้วรับเล่าปี่มาอยู่ในกองทัพเดียวกัน ฝ่ายตั้งโต๊ะเมื่อรอดตายเพราะรบแพ้เตียวก๊กแล้วได้ทำศึกกับเตียวก๊กอีกหลายครั้งรบทุกครั้งก็แพ้ทุกครั้งเกิดความรักตัวกลัวตายจึงติดสินบน10ขันทีให้พระเจ้าเลนเต้เรียกตัวกลับเมืองหลวงแล้วเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองซีหลงซึ่งเป็นเมืองใหญ่ตอบแทนความชอบค่าส่วยสินบนทำให้ตั๋งโต๊ะแทนที่จะต้องถูกลงโทษเพราะแพ้ศึกมีอำนาจวาสนามากขึ้น เมื่อเรียกตั๋งโต๊ะกลับก็มีพระบรมราชโองการให้เลื่อนตำแหน่งฮองฮูสงเป็นแม่ทัพใหญ่แทนยกไปรบเตียวก๊กณเมืองจงกงฮองฮูสงตีทัพเตียวก๊กแตกและสังหารเตียวก๊กในสนามรบ ส่วนโจโฉซึ่งไล่ตามตีเตียวโป้เตียวเหลียงไม่ทันจึงได้กลับมาและทำราชการอยู่กับฮองฮูสงต่อมาเมื่อได้ข่าวว่าเตียวเหลียงหนีไปตั้งหลักอยู่ณเมืองโฉเฮียงฮองฮูสงจึงยกทหารไปเมืองโฉเฮียงโจโฉจึงติดตามกองทัพไปด้วย ฝ่ายจูฮีกับเล่าปีได้ข่าวว่าเตียวโป้ถอยไปตั้งหลักอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่งมีกำลังทหารถึง 8-9 หมื่นคนจึงยกทัพไปรบเตียวโป้ สถานการณ์สงครามในขั้นนี้ฝ่ายกู้ชาติเหลืออยู่เพียงกองทัพที่นำโดยเตียวโป้กับเตียวเหลียงในขณะที่กองทัพจากเมืองหลวงก็ได้ปรับขบวนออกเป็นสองกองกองหนึ่งฮองฮูสงเป็นแม่ทัพใหญ่มีโจโฉอยู่ในสังกัดยกไปรบกับเตียวเหลียงณเมืองโฉเฮียง ส่วนอีกกองหนึ่งจูฮีเป็นแม่ทัพมีเล่าปี่อยู่ในสังกัดยกไปรบกับเตียวโป้ กองทัพของฮองฮูสงรบกับเตียวเหลียงได้รับชัยชนะติดต่อกันถึง7ครั้ง ครั้งหลังสุดฮองฮูสงฟันเตียวเหลียงตายทัพเตียวเหลียงแตกพ่ายไปทหารเตียวเหลียงมาเข้าสวามิภักดิ์เป็นจำนวนมาก ได้รับชัยชนะแล้วฮองฮูสงจึงคุมเอาเชลยศึกและศพเตียวก๊กหัวหน้าขบวนการกู้ชาติกลับเมืองหลวงเข้าเฝ้าถวายรายงานพระเจ้าเลนเต้ พระเจ้าเลนเต้โปรดให้ปูนบำเหน็จฮองฮูสง เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นแม่ทัพประจำกองบัญชาการทหารกลางซึ่งสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนแปลว่าเป็นทหารสำหรับรักษาพระองค์และให้ไปเป็นเจ้าเมืองบุยจิ๋วด้วยฮองฮูสงได้กราบทูลพระเจ้าเลนเต้แก้ต่างให้โลติดอดีตแม่ทัพใหญ่ที่ถูกถอดและจำเป็นนักโทษว่าไม่ได้มีความผิดดังข้อกล่าวหาแต่มีความชอบในสงครามพระเจ้าเลนเต้ก็โปรดให้โลติดพ้นโทษและคืนตำแหน่งเดิมดังเก่าโดยไม่ได้บำเหน็จความชอบใดๆ ส่วนผู้ที่ใส่ร้ายโลติดซึ่งสมควรต้องสอบสวนพิจารณาโทษถึงประหารเพราะใส่ร้ายแม่ทัพในยามศึกก็ไม่โปรดให้สอบสวนหรือดำเนินการใดๆปล่อยให้คนชั่วลอยนวลไปดื้อๆส่วนโจโฉมีความชอบโปรดให้ไปกินเมืองจี้หนำในขณะที่เล่าปีนั้นถึงวันนี้ยังคงกรำศึกอยู่ในสนามรบโดยที่ยังไม่เคยได้รับบำเหน็จความชอบใดๆเลย ทางด้านจูฮีเล่าปี่ได้ทำศึกกับเตียวโป้หลายครั้ง ครั้งแรกเตียวหุยเอาทวนแทงโกเสงทหารเตียวโป้ตกม้าตายยังไม่ทันครบ3เพลงกองทัพเตียวโป้ก็แตกถอยไป เล่าปี่ไล่ตามตีเตียวโป้จนตรอกเข้าก็ใช้วิชาผูกพยนต์เสกฟางให้เป็นทหารแล้วก็เรียกลมฝนให้เป็นเมฆมืดอากาศฟ้าร้องลมพายุพัดหนักฝนตกแล้วมีคนขี่ม้าถืออาวุธลงมาแต่อากาศทหารเล่าปี่ก็ตกใจเล่าปี่จึงให้ถอยทัพแล้วปรึกษากับจูฮีเพื่อแก้วิทยาคมของเตียวโป้ รุ่งขึ้นเตียวโป้ยกทหารมารบอีกและใช้วิทยาคมเหมือนกับวันก่อนเป็นเมฆมืดฟ้าร้องลมพัดหนักฝนตกเป็นคนขี่ม้าถืออาวุธลงมาจากอากาศเป็นอันมาก เล่าปี่จึงทำเป็นถอยทัพมายังจุดซุ่มที่เตรียมไว้แก้วิทยาคมของเตียวโป้ เตียวโป้และทหารหุ่นพยนต์ไล่ตามเล่าปี่มาถึงจุดซุ่มก็ถูกกวนอูเตียวหุยซึ่งซุ่มทหารไว้สองข้างทางเอาของโสโครกและโลหิตสุกรสุนัขนั้นสาดไปถูกพวกโจรและคนขี่ม้าซึ่งลงมาแต่อากาศนั้นก็กลายเป็นกระดาษม้านั้นก็กลายเป็นมัดหญ้าไป เมฆและฝนลมนั้นก็หายสว่างไป เตียวโป้เห็นวิทยาคมถูกทำลายก็ถอยทัพจูฮีเล่าปี่กวนอูเตียวหุยไล่ตามตีทัพเตียวโป้แตกพ่ายไป ตัวเตียวโป้ถูกเล่าปี่เอาเกาทันยิงไปถูกไหล่ซ้ายแต่เตียวโป้ก็หนีรอดเข้าเมืองเยียงเซียไปได้ จูฮีเล่าปี่ได้เข้าล้อมเมืองเยียงเซียไว้ทำให้ในเมืองขาดเสบียงและยากลำบาก ลำแจ้งทหารของเตียวโป้และสมุนจึงแปรพักหักหลังเจ้านายของตนเองลอบสังหารเตียวโป้และตัดศีรษะออกมาให้เล่าปี่จูฮีที่นอกเมืองและขอทำราชการด้วย จูฮีมีความยินดีเมื่อชนะศึกแล้วจึงแต่งหนังสือรายงานข้อราชการกราบทูลความชอบต่อพระเจ้าเลนเต้แต่ยังไม่ทันเดินทัพกลับก็ได้รับหมายรับสั่งว่า เตียวฮ่องฮั่นตงซุนต๋องทหารเตียวก๊กซ่องสุมพวกโจรได้หลายหมื่นเข้าตีบ้านเผาเมืองเสียหลายเมืองให้จูฮีไปปราบโจรกลุ่มนี้จูฮีเล่าปี่จึงยกทหารไปล้อมเมืองอ้วนเซียรบกับสมุนของเตียวก๊กและล้อมเมืองไว้จนขาดเสบียงอาหาร ฮั่นตงจึงใช้ทหารมาขอสวามิภักดิ์แต่จูฮีไม่ยอมรับเล่าปี่จึงว่าครั้งพระเจ้าฮั่นโกโจได้ราชสมบัตินั้นเพราะมีผู้มาเข้าเกลี้ยกล่อมเป็นอันมากเหตุไฉนท่านจึงไม่รับเกลี้ยกล่อม จูฮีไขว่าครั้งพระเจ้าฮั่นโกโจนั้นบ้านเมืองมิได้ปกติมีเสี้ยนหนามเป็นอันมากพระเจ้าฮั่นโกโจจึงรับเกลี้ยกล่อมคนทั้งปวง ครั้งนี้มีจลาจลแต่โจรพวกเดียวครั้นจะเอาพวกโจรเข้าไว้ในเกลี้ยกล่อมคนทั้งปวงก็จะดูเยี่ยงอย่างว่าทำผิดและถ้ามีผู้มาปราบปรามก็จะละพยศอันร้ายเสีย นานไปก็จะรื้อทำความชั่วไปอีก เล่าปี่เห็นชอบด้วยและเพื่อไม่ให้สมุนเตียวก๊กรบแบบสู้ตายจะทำให้กองทัพเสียหายมากผิดตำราพิชัยสงครามดังนั้นจึงเข้าตีเมืองพร้อมกันเพียง3ทางเปิดทางด้านตะวันออกให้เป็นทางหนีและฮั่นตงก็ได้ยกพลหนีออกทางด้านตะวันออกแต่ไปไม่พ้นเล่าปี่ยิงเกาทันถูกฮั่นตงตาย แต่เตียวห้องกับซุนตงหนีกลับเข้าเมืองได้ จูฮีเล่าปี่ก็ล้อมเมืองไว้ในขณะที่ล้อมเมืองอยู่นี้ซุนเกียนได้ยกทหาร500มาสมทบกับทัพหลวงของจูฮี จูฮีมีความยินดียิ่งนักแล้วจัดทัพแยกกันเข้าตีเมืองอ้วนเซียทั้ง3ด้านเว้นไว้แต่ด้านตะวันออกในขณะเข้าตีเมืองนั้นซุนเกียนอาศัยความกล้าหาญปีนกำแพงเมืองอ้วนเซียเข้าไปได้ เตียวห้องขึ้นม้าถือง้าวจะรบด้วยซุนเกียนเข้ามาใกล้เชิงเทินซุนเกียนจึงโจรด้วยกำลังเข้าชิงง้าวของเตียวห้องแล้วฟันเตียวห้องตกม้าตายส่วนซุนตงเห็นเมืองแตกก็คิดจะหนีแต่ถูกเล่าปี่ยิงด้วยเกาทันตกม้าตาย กองทัพของจูฮีเข้าเมืองได้ฆ่าทหารซุนตงเตียวห้องตายหมื่นเศษยึดสินศึกได้เป็นจำนวนมาก จูฮีเล่าปี่เสร็จศึกเมืองอ้วนเสียแล้วจึงยกทหารไปยึดหัวเมืองต่างๆที่ถูกฝ่ายกู้ชาติยึดไว้กลับคืนถึง 14-15 หัวเมืองจัดการปกครองเข้าที่เข้าทางแล้วก็ยกทัพกลับเมืองหลวงกราบทูลรายงานความชอบแก่พระเจ้าเลนเต้ พระเจ้าเลนเต้โปรดให้บำเหน็จจูฮีเป็นแม่ทัพประจำกองบัญชาการทหารกลางเช่นเดียวกับฮองฮูสง มีตำแหน่งเฝ้าและให้เป็นเจ้าเมืองโฮหลำส่วนซุนเกียนโปรดให้ไปเป็นกรมการหัวเมืองมีอำนาจบัญชาทหาร5กองพัน สำหรับเล่าปี่ไม่ได้ตรัสประการใดเล่าปี่คอยท่าบำเหน็จอยู่ในเมืองหลวงเดือนเศษไม่ได้ข่าวคราวประการใดก็เสียน้ำใจนัก นี่คือปรากฏการณ์ปูนบำเหน็จในแผ่นดินของเลนเต้โดยที่เล่าปี่หารู้ไม่ว่าความดีความชอบในแผ่นดินนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานแต่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสินบนเท่านั้น